นี่ได้
ขวัญเอาดูเอาของในตู้เย็นเอามาหมดบ้างวันนี้
คิดว่า
ฉันไม่ได้ดู
มีแต่กิน มีแต่กิน ซอสถั่วไง อร่อยหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ มีฮอดปลาหมึกเตี่ย
ผักที่ใส่
เนี่ยปลาหมึกอะ
ผักอยู่นั่นแหละ ก็เอาไปตั้งไว้นั่นแหละ ตั้งไว้นั่นแหละ แม่เนาะ แม่กับเจ้ากินนะ พ่อเราไม่กินแล้ว
เบิ่งโลดค่ะ คนนั่นนั่นน่ะ จ่อยๆ นี่ล่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ
แต่งตัวมาเรียบร้อย หาทายกันเด้อ
เอา
ของงามยังมาหาทายกันเด้อตัว
หม่าล่ากับอันนี้มันผสมกัน
เอาผสมกันแล้วเรียบร้อย
อันนี้แม่กับลูกสาวเด้อจ้านี่ เออ
ย่างลูกไผ่
อันนั้นคนทำ
<laughs> มาจ้า มาจ้า เขาเรียกอะไรอ่ะ ชาบูเหรอ หรือว่าหมูกระทะหรืออะไรเนี่ย
ไม่รู้
ก็ต้องผสม
เนื้อย่างเนาะ มาเด้อจ้า
ชาบูยังก็ว่าไป
เออ หมูกระทะชาบูก็ว่าไป ก็ดูหุ่นรถค่ะเนาะ แซ่บแซ่บมาเด้อจ้า